ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าคือเดิมพี่น้องมาอีกแล้วบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศ <coughs> ชนบทชนบทบ้านเฮาให้พี่น้องได้เบิ่ง ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ แนมลงตรงหน้าก็ โล่งแล้ว เหลือแต่ตอเฟือง ว่ามันตอเฟืองก็บ่แม่นจะแม่นหยังดอกรถมันยำหมุนอับยำหมดแล้ว มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าออกลูกใหม่ แสดงว่าออกเมื่อวานหรือเมื่อคืนจ้ะ งัวยายโส งัวตาดม บ่ทันได้ได้เวลาปล่อยดอก สิบโมงสิครึ่งแล้ว พวกยังมิดซีรีอยู่ พวกออกแล้วก็มี โอ้นตรงหน้าหน้าแล้งยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มาอยู่ทางเป็นตกบ้าน พวกออกแล้วก็มี สุมออกแล้ว ปล่อยหาอยู่หากินแถวนี้ก่อนนะ แต่ก็ตะเหี่ยวตะเหี่ยวแหละขึ้นโคก ออดรอด ก็มันได้ย่างแล้วก็สุดยอดเลยงัวนี่ กั้งกบน้ำก้นหมดแล้ว ช่วงนี้มันยังบ่ทันได้ไป เฟืองกำลังอ่อนอยู่จากน้ำออก มันก็เลยกินดี อากาศก็คือเก่า อากาศเย็นอากาศหนาวอยู่คือเก่าลมคือเก่าโอ้พี่น้องเอ้ยจักว่าแนวใดดอก ไปนั่งผิงแดดตากแดดร้อนจ้อย อันนี้ก็บ่ทันได้ปล่อย แต่ว่าบ่พอดี จักว่าหนาวจักว่าร้อน โคตรเซ็งเลยอากาศ เข้าห่มมันลมพัด หนาวซ้ำ อันนี้เจ้าของคือสิบ่ว่างนี่ปล่อยกินมาม่าอยู่นี่ โอ้น่ะลมสุดยอด ยอมแพ้ลม แต่ละมื้อวานเบิดมื้อบ่แม่นเบิดมื้อดอก ประมาณบ่ายสามโมง บ่ายสี่โมง รู้สึกว่าหายไปแน่ เดี๋ยวสิรอพ่อใหญ่คำผายก่อนเราสิปล่อยง่ายบัดนี้ บ่ทันได้ออก ออกมาแล้วพ่อใหญ่ผายเพิ่นออกยากออกแค้น มาแล้วก็สิไปเด้มื้อนี้แนมเบิ่งท่า ไปก็สิโอนโอนโอนแล้ว หม้องใดก็มีแต่น้ำพี่น้องเอ๋ย อันนี้ว่าหน้าตีนบ้าน หน้าตีนบ้าน ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ข้าวมันงามโดยธรรมชาติ คิดฮอดแต่เก่าๆ สภาพเก่าๆ ตอเฟือง ยังงามขา อันนี้คือสิบ่มีดอกแนมบ่เห็นดอก รถเกี่ยวเครื่องเครื่องแข่งแล้ว อันนี้ว่ามันสิไปใกล้ๆได้นี่ก็ได้ ทุ่งกุลาน้อย ไป ไปแล้วพี่น้องเจ้าของ ไปรอดบ่เนาะชีวิต ชีวิตเฒ่าๆ <laughs> ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวสมัยนี้ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หาเด็กน้อยบ่เจอดอก เด็กน้อยเข้าเซเว่น บ่เข้าเซเว่นก็นั่งเล่นโทรศัพท์หมดมื้อ บ่คือเด็กน้อยแต่ผู้แต่เก่าเก่า เด็กน้อยสมัยเก่าน่ะโอ้ย รู้จักเลี้ยงควายเลี้ยงงัวรู้จักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซุมื้อนี้แล้วจัด ยอมเลย ยอม ดีแล้วบ่มีลูกมีหลาน เว้ายากปากยาก จักว่าเป็นกับเด็กน้อยจักว่าเป็นกับผู้ใหญ่ก็บ่จัก แนมเบิ่งจั่งหนึ่งก็สิไปโทษเด็กน้อยก็บ่ได้ดอกผู้ใหญ่นี่แหละ สอนลูกสอนเต้าบ่เป็นเอง บ่สอนให้มันลำบาก สอนให้มันสบาย รู้จักความมาก็จับโทรศัพท์ยัดใส่มือให้มันโอ้ย ก็เลยได้ใจ ก็อยากมีลูกมีหลานคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ว่าสิเอามาสอนนี่มันสิเป็นจั่งใดมันสิคือเขาเจ้าสอนบ่ อยากลองเบิ่งคือกัน แต่ก็คือสิเบิดโอกาสแล้วแหละ หกสิบกว่าแล้วเบิดท่าแล้วได้กินเงินเดือนแล้ว ว่าเขาเจ้าสอนลูกสอนหลานบ่เป็นสิแม่นบ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้ เนี่ยมันก็ตามใจโพด ให้เฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้ก็โอ้ย ย้านแต่ลูกแต่หลานเมื่อย โอ้ย ทางพู้นก็อ้ายชายใหญ่ออกมาแล้ว เพราะว่าเฒ่าก็อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย คลอง ค่อยห้อยรถส่ำนี้ก็โดดข้ามบ่ได้โอ้ยเฒ่าหลาย <laughs> ว่าแต่เจ้าของบ่เฒ่าบ่แม่นโอ้แต่กี้บ่ย้านมันดอกส่ำนี้ ข้ามแล้วติดตมเสย ตกตมเรียบร้อย ว่าสิไปงานศพอยู่ก็ได้ ส่ำนี้ก็เอาตัวรอดบ่ได้แสดงว่าเฒ่าคักอยู่ ต้องบ่ยอมแพ้หัวมันดอก มันมันจะไปทางใดมันนี่คือดักไว้ดัดไว้ ปล่อยมันไป ไปแต่เช้าหลายบ่ไหวคือกันล่ะวะ บ่แม่นใกล้ๆเด้บ่ได้ทงโอ้ย ผมเคยไปเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดแล้วต้องพู้นตรงวัดผู้ฮีพี่น้อง ไปคักโพด ต้องชะลอมันไว้ก่อน หญ้าในกันแท้นี่ก็สิหมดแล้วล่ะ เลี้ยงหลายมื้อแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วมั้งอาทิตย์กว่าๆแล้ว มีก็สิมีแต่เฟืองซุมนี้ เฟืองนี่มันกินดีอยู่ดอกมันอ่อน มันบ่คือเฟืองตะกี้ เกี่ยวมือแล้วมันตีเฟืองมันแข็งแข็ง แต่ว่าก็จั่งว่าล่ะงัวซุมื้อนี้มันเปราะบางบ่คืองัวบ่คือควายแต่ก่อน แต่แต่กี้มันก็กินเฟืองจั่งซั้นล่ะ โอ้ <laughs> แต่พี่ก็เฒ่าคือกันเอ้า อืม มีทางขาดอีกแล้ว ขาดแล้วงัวผู้เฒ่า พอละลูกน้อยมันเต็มเลย เป็นได <laughs> สู้บ่ไหว เปลี่ยนทางไปทางนี้ ไปที่มันสิบ่ไกลนี่ มันก็สิไปจอดอยู่โนนมันป่าโนนจำปาโนนมันป่าพู้นพู้นแหล้วเลาะๆบ้านมะขาม <coughs> ว่าซั่นก็อ้อมโคกไปแล้ว โนนปราสาท มันไปกระทงนี่พูดแล้ว ห้องตลาดเป็นที่ตั้ง เป็นที่ยั่ง ว่าไม่ใกล้ๆแล้วห้องตลาด สายบ้านน้อยดอนคอง เราคือสิเมื่อยแต่ตามบ่ไหวดอก เลยส่งสิกให้หมู่ไป เจ้าของก็สิไปบ่ไหว อืมคันมันได้ย่างนี่โอ้ พี่น้องเอ้ยงัวย่าง ฮ้องไห้เด้ อืม ควายย่างนี่บ่เท่าใดเดะงัวย่างนี่โอ้ย แล่นนำก็บ่ทัน รู้แล้วบัดนี้ ว่างัวตัวนี้ของผู้ใด <laughs> ของไอ้ชายใหญ่นี่โอ้ย นึกว่าอยู่เห็นก็อยู่กับตาไหวมา ว่าแต่มันตาไหวซื้อมาซักใส่คู่กันบ่แม่น เมื่อยแล้วบ่ไปแล้ว
ไปเลยไปอาจารย์มอนได้เหล่าอาจารย์มอนตีเขาเลยล่ะ
แล้ว พุ่นน่ะลูกน้อยเพิ่นนี่หลายหลาย แตกยาวๆอยู่ ไปแล้วไปทางใดแล้ว ดักไว้มันก็อยู่มันก็กินอยู่ดอกธรรมดาไปอาดลาดอาดลาดพี่น้องเอ้ย
ตายไปแต่ ไปตามก็ได้ก็ถ้าก็ไปนั่งเที่ยวแต่ก็ทำมือนั้นลูกสาวบักลูกชายบัก ไหววะ
เสี่ยวเพิ่นตายแล้ว
ว่าเจ้าเลี้ยงว่าเจ้าไปนั่งเที่ยวเจ้าหาไปไม่ไหว
เสี่ยวเพิ่นตายแล้วเสี่ยวเพิ่นสิเผาบัดนี้
แม่งว่าเนี่ย พ่อลูกไอ้เขาเย่คือกัน เจ้าพ่อเผาพ่อเอ้ยขายว่าตัวละหาร้อยหกร้อยขายยังไปได้พอท่านว่า นี่อย่างว่าพ่อต่อน่ะ เกิดยามันก็ติดพ่อเกี้ยของไว้เบาเลย กูตั้งว่าไปหาแบกเลยแบนลิ้นเลยเนี่ย
เรียกข้าวเหนียวกินดีกว่า
แค่นี้แล้ว รอไปสามมือแล้วไม่ทำแล้ว
อืม ลัดหน้าไว้ดักไว้มันอยู่อยู่เดะนี่
วันไปออกลุกออกไปออกมา คอยเสียแรงอะไรอะไรพูดอะฮอดพุทธ
มันดักบ่ไหว
อย่าต้องแค่หน่อย หาผู้สุดลูกไปน้ำกระไหลไป
ในหน้าน้ำมันบ่แห้งพี่น้องก็ย่างยาก น้ำเบื่อหน่าย
นั่นล่ะแลนพาดำจาก หน้าบักเกียกและหน้าบักบ้านเราไปเอาเบียบัก
ยามเกี่ยวข้าวแล้วน้ำบ่แห้งเรื่องของเรื่องมันน่ะ
ไห กับรักษาสาธารณเนี่ยมาวัน
<coughs> เลี้ยงควายเลี้ยงงัวก็เลยยากนำ
ไปนั่งว่าป่าของรักษาผู้แล้ววันนั้นก็บ่หลงที่มือไปอีก บ้านจ้อยๆนั่นข้านั่นแดงๆสองคน อันนี้ก็ไปตรงนี้ไปรับคน
ว่าอยู่แนมหามันบ่เห็น
อ่ะเรียกไปไอ้ นี่เนี่ยมันกินแล้วมันรับไปเลย อ๋อที่ว่า
ก็เลยมันนอนมันออกมาแล้วมันนอนเออ
ไอ้ ไปดีป่ะ เอาไปมาเผลอลงได้ได้บอกพัดกันแล้วหัวจะกระด้าคุณเนี่ย
นอนกินเฉย ตัดสินใจแล้วไปทางพี่ ไป ไปแล้วบัดนี้ ไป ไปตามทรงจะนี่พี่น้องเอ้ยลมแรงโพด ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต เข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วไปไป